เลยค่ะว่าไงคะ
ก็สนิทสนมกันดีนะครับ ตอนนี้ก็ ก็เป็นก็ก็สนิทสุดนะตอนนี้ในเพื่อนผู้หญิง ผมไม่ค่อยมีเพื่อนผู้หญิงมากเลยช่วงนี้ครับผม
นานหรือยังคะ
ไปรู้
ก็จริง ๆ รู้จักมาได้จริงๆเราก็เป็นปีแล้วนะครับ แต่ว่าก็มาสนิทสนิทกันก็ประมาณ สักครึ่งปีนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครึ่งปีหลังสัก
ไปสนิทกันตอนไหนเจอกันตอนไหนอะ
ไม่คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเจอมาหลายปีแล้วแหละแต่ว่าก็อ๋อๆการทักทายกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามามาเริ่มนั่นก็คือเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเจอกันแล้วก็เลยรู้จักแบบได้สนิทสนมมากขึ้น
จริงๆแป้งตรงสเปคเรายังไง
จริงๆผมชอบผมชอบแบบสเปคแบบแป้งอยู่แล้วนะเออคือหมายถึงว่า แบบคือคือผมคือ ตาโตๆขาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับไบๆแล้วเขาดูเป็นคนสดชื่นสดใสดีครับผม
อย่างนี้เหมือนเราแอบชอบ
สถานะตอนนี้คือเรียกว่าอะไรครับ
ก็ น่าจะเป็นสนิทกันนะครับครับครับก็คบกัน
ยังยังไม่พร้อมเรียกแฟนเนาะ
ก็ผมไม่รู้ว่าเขามีเรียกกี่แบบอะแต่ว่าไม่อยากจะเรียกอะไรแบบนั้นแบบว่าเดี๋ยวก็ต้องลองไปถามผู้หญิงก่อนนะว่าเดี๋ยวกลัวพูดไปเดี๋ยวก็ดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเรียกแบบไหน สำหรับตัวเรางงไหมครับที่ชาวเน็ตเขาจับภาพว่าเราไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็เลยกลายเป็นแบบว่า
เออ ไม่จริงๆผมไปไหนด้วยกันมาเนี่ยอยู่ได้หลายเดือนแล้วนะครับหมายถึงว่า ไปเดินเที่ยวกันกบๆเพื่อนกับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันไม่มีภาพออกมาแค่นั้นเองแต่ว่าไออันที่ไปฮ่องกงใช่ไหมก็มีไปกับอีกหลายๆคนมีพี่นกศิครินทร์ก็ไปนะครับพี่นกศิครินทร์ แล้วก็แล้วก็มีเพื่อนอีก สามสี่ คนที่เขาอยู่ที่ฮ่องกงอยู่แล้ว
เคยมีแบบว่าภาพคู่ที่เราถ่ายไว้แต่ไม่ได้ลงไหมครับ
ภาพคู่อะครับมีมีมีครับผมอยากดูป่ะฮะ
ไม่
อ๋อ
แล้วตัวพี่แป้งว่ายังไงบ้างครับเพราะพี่แหนมให้คำให้สัมภาษณ์ไปบางส่วนแล้ว
ผมเพิ่งสัมภาษณ์เนี่ยแบบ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 เขาก็บอกกันนะว่าโอเค เพราะว่าผมกับแป้งผมว่าก็ ก็โตมาประมาณหนึ่งแล้วนะฮะก็ครึ่งชีวิตแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้อยากจะแบบต้องยึกยักลีลาอะไรก็มีอะไรก็บอกนักข่าวพี่ๆตรงๆอยู่แล้ว
จริงๆบอกแป้งมาว่าเราพร้อมเปิดตัวแล้วอะไรเงี้ย
ก็จริงๆแป้งเขาก็ไม่ได้มายอะไรครับเขาก็โอเคนะถ้าเกิดนั่นแต่ว่าไม่ได้จะมานั่งคุยว่าแบบต้องรอเปิดตัวผมไม่คิดว่าจะมีคนสนใจผมด้วยซ้ำไปตอนแรกเพราะว่า ผมก็ไม่ได้เป็นคนโด่งดังอะไรแต่ว่า ก็ก็ขอบคุณพี่ๆที่ยังสนใจกันอยู่ก็โอเคครับ
เป็นไปได้ไหมบางครั้งผู้หญิงเขาอาจอยากอาจจะให้ผู้ชายเป็นฝ่าย
ใช่พูดก่อน
อ๋อ ก็จริงๆเราก็สนิทกันนะก็เหมือนคล้ายๆคบคบกันแหละเออพูดกันก็แบบ เฮ้ยแต่ปรากฏเขาไปถามเขาก็บอกไม่ได้คบเออจริงผมซวยเลยคราวนี้ <laughs> ครับครับก็สนิทสนมกันพิเศษหน่อยอ่า
ตัวพี่ ตอนที่เป็นข่าวอย่างเงี้ยตัวพี่แป้งเองได้มีการมาพูดคุยไหมครับว่าจะตอบสื่อยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้เนี่ยนะครับเขา นั่งวิปัสสนาอะไรไม่รู้เยอะมากเลยไม่รู้ว่า <laughs> แล้วก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรเรื่องนี้มากเท่าไหร่ผมเพิ่งมาเห็นแบบอะไรนิดๆหน่อยๆเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะครับก็ไม่ได้คุยเขาคงชินแล้วอ่ะ
อืม
เขาก็เลยแบบไม่ได้จะปิดบังอะไรอะไรอยู่แล้ว
เขามีถามเรามาไหมฮะหลังจากที่ข่าวออกไปแล้วของวันนี้ได้มีโอกาสได้คุยกันหรือยังฮะวันนี้
ก็คือตอนนี้เขานั่งวิปัสสนาอยู่อยู่ประมาณสามวันผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยเลยกับเขาเลย <laughs> ก็แบบเพราะว่าเขาปิดเขาปิดมือถือเขาอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
อืม
ระยะเวลาที่คุยกันที่คบกันเนี่ยนานขนาดไหนแล้ว
ประมาณสัก สี่ฮะ อ๋อครบเหรอฮะ
ถ้าคบจริงจัง
ถ้านั่นก็น่าจะประมาณสักสองสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยสองเพราะว่ารู้จักกันมาประมาณเกือบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรามีข้อตกลงอะไรกันไหมครับในการที่แบบว่าคบกันในสถานะนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ตกลงอะไรมากเดี๋ยวนี้มันต้องตกลงอะไรกันบ้างไม่ต้อง ก็ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเที่ยวกันสนิทสนมกันอะไรอย่างนี้ครับ
อย่างอย่างทางครอบครัวว่าไงบ้างพี่แหนมอย่างมี
อ๋อไม่มีอะไรครับบ้านผมนี่รักผมแล้วก็ถ้าใครใครที่ผมโอเคก็ทุกคนก็โอเคอยู่แล้วแล้วก็
มีพาไปเจอไหมฮะ
เออผมไปเจอทางที่บ้านเขามาบ้างแล้วครับแล้วก็เขาก็เอ่อมามาเจอที่ครอบครัวพี่น้องผมบ้างแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกสนานดีครับ
อืมส่วนตัวเขาว่ายังไงบ้างครับครอบครัวเราว่ายังไงบ้างครับ
เฮ้ยเพลงเพราะจังเลยอ่ะเพลงนี้ อะไรนะครับ
ครอบครัวเราว่ายังไงบ้างครับที่พาพี่แป้งไปรู้จักพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทุกคนบอกน่ารักดีนะ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วเราคิดว่าพี่แป้งน่ารักสำหรับในใจเราไหมครับ
ก็น่ารักมากนะโอเคนะครับ
ชอบพี่แป้งตรงไหน
ผมว่าเขาเป็นคนแมนแมนดีอะนิสัยเขาแมนกับผมอีกเขาแมนเขาแบบเขาผู้ชายมากกว่ามากกว่ามากกว่าผู้ชายหลายๆคนอะ มีอะไรไม่เคยแบบไม่เคยแบบโกหกนะไม่เคยแบบ รู้เลยอะบางเรื่องผมอาจจะเอามาเล่าไม่ได้นะ <laughs> ว่าแต่หมายถึงว่าเออเราเพิ่งเคยเจอคนแบบแบบโอเคอย่างนี้แล้วก็ แล้วก็ก็โอเคมาเจอในช่วงอายุที่มันแบบอาจจะพอดีกันพอดีนะครับทุกคนก็อาจจะผ่านอะไรกันมาแบบว่า สนุกสนานกันมาแล้วคราวนี้ก็เออมันก็ ถึงเวลาพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่ารักจริงหวังแต่งเลยไหมครับ
อย่างนี้พี่แหนม
อะไรนะฮะ
รักจริงหวังแต่งเลยไหมครับ
จริงๆผมไม่ได้คิดเรื่องผมว่าเรื่องการแต่งงานสำหรับผมมันมันเป็นเรื่องตามกฎเกณฑ์ของสังคมไปหน่อยอะคือแบบบางทีผม ผมไม่ได้ยึดติดอะไรตรงนั้นมากครับผมว่าบางคนถ้าเราชอบมันเราจะอยู่กันจนตายหรือว่าจนจนจน จนตราบชีวิตไม่มันก็อยู่ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีใบอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีเวลาเจอกันบ่อยไหมครับระหว่างพี่กับพี่แป้ง
เพราะว่าต่างคนต่างงานเยอะได้
เจอกันบ่อยหรือเปล่าก็ ก็ทุกอาทิตย์นะครับทุกอาทิตย์ ก็ก็ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันครับช่วงช่วงนี้ว่าง
ก็ต้อง
<laughs> ช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างว่างก็เจอบ้าง
เนี่ยเราต้องผ่าด่านอะไรเยอะไม่ใช่อย่างแป้งเขาเคยผิดหวังเรื่องความรักมาแล้วเขาอาจจะกรองเรื่องเรื่องความความสัมพันธ์ของผู้ชายอะไรเยอะขึ้น
ผมว่า เขาอาจจะผ่านช่วงนั้นมาหลายปีแล้วมั้งก็ใช่ครับก็เลยก็น่าจะโอเคครับ
อืมเขาไม่ได้
คือผมอยากให้ทุกคนคิดว่าแบบเออเรามีชีวิตเดียวอะ
อืม
เราก็ใช้ให้มันแบบมีความสุขอย่าไปคิดอะไรเรื่องเศร้าๆโศกๆเยอะอะไรเงี้ยก็ เขาก็เหมือนกับหลังๆเขาแบบ ไปทางธรรมเยอะแล้วจิตใจเขาบวกมากเลยเขาเป็นคน positive มากเลยคือหมายถึงว่าไม่ค่อยไม่เคยว่าใครไม่เคยให้ร้ายใครไม่เคย ไม่เคยแบบว่าอะไรใครเลยอ่ะคือเป็นคนที่ผมว่าเออดีเป็นแล้วอยู่ด้วยแล้วมันบวกดีครับ
ขอบคุณนะคะกับทุกศิลปินเลยค่ะจากค่าย Music Move Entertainment นะคะ
เราได้บอกว่าคบอย่างงี้ต่อไปนี้จะเปิดตัวแบบ เปิดเผยมากขึ้นไหมครับกับความรัก
ก็เป็น
ผม ไม่ได้ปิดอยู่แล้วนะหมายถึงผมไปผมไม่ได้มีแบบ
บทเพลง เพลงแล้วก็เป็นช่วงแรก
เฮ้ยต้อง ผมเดินไปไม่รู้กี่ห้างแล้วอะแต่ว่า
ด้วยนะคะ
มันอาจจะไม่มีเห็นหรืออะไรหรือบางคนเขาอาจจะไม่ได้สนใจก็ได้ผมก็
ท่านที่ เพราะว่าตอนนี้โอ้โห
ใช่
ด้านหน้าเวทีของเรา
ใกล้ชิดมากๆเลย
มีความอบอุ่นเกิด
ไปเออเมโทรพระรามเก้าอะไรไม่ใช่
แต่พี่แหนมชินแล้วใช่ไหมครับที่แบบว่าสื่อจับจ้องเรื่องความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้นะครับพวกเราทุกคนนะครับอยู่เวทีรวมถึงศิลปินทุกท่านด้วยนะครับหวังว่าสิ่งเหล่านี้นะครับก็ทำให้ทุกคนมีกำลังใจแล้วก็เป็นความรักที่เกิดขึ้นในงานแห่งนี้ตลอดสามวันเลย
ไม่จริงๆผมไม่ชินเพราะว่า บอกตรงๆว่าผมไม่ค่อยได้มี แฟนในวงการ
เออ
ไม่เพียงแค่วันนี้วันแรกนะครับ
หรือว่าคบคนในวงการ
แนวเพลงวันนี้เป็นแนวเพลงป๊อปนั่นเอง
เท่าไหร่ใช่ไหมครับก็เลย ไม่ไม่ค่อยได้สัมภาษณ์เรื่องนี้ต่อหน้าแบบเออผมรู้สึกว่าผมตลกตลกเหมือนกันว่าแบบว่าผมตอบอะไรแบบ
ก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นแจ๊สแล้วก็วันสุดท้ายนะครับเป็นแนวโซลใครที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับหรือว่ามาท่องเที่ยวที่สินค้าเชียงราย
ดูเฮ้ยมันดู ตลกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่
ก็แวะมาเยี่ยมเยียน
แต่ เออ
เหรอฮะ
ได้เสมอเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าด้านล่างกำลัง
ก็ ก็อาจจะต้องทำตัวดีหน่อยครับผมครับ
นั่งอยู่
อาจจะมีงานคู่
ครับ
หญ้าเย็นไหมครับ
งานคู่ติดต่อมานี่พร้อมจะออกงานพร้อมกันไหมครับ
เย็นไหมครับ
ก็ถ้ามีจ้างก็ก็ได้ตังค์ก็โอเคครับพี่ <laughs> ครับผม
โอเค